สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สารวัตรเดี่ยวช่องที่จะเล่าเรื่องคดีดัง คดีลึกลับและเหตุการณ์ที่สะเทือนใจก่อนจะ ไปฟังรบกวนช่วยกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเอกขออนุญาต ใช้นามสมมุตินะครับรุ่นพี่นักศึกษาปีสี่ ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัด เชียงใหม่เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากความหิว ในยามดึกที่นำไปสู่คดีคนหายที่สะเทือน ขวัญที่สุดคดีหนึ่งในรอบหลายปีครับย้อน กลับไปเมื่อประมาณสามปีก่อนช่วงนั้นเป็น หน้าหนาวบรรยากาศที่เชียงใหม่ตอนกลางคืน ก็จะเย็นยะเยือกกว่าปกติโดยเฉพาะในซอยลึกๆแถวหลังมหาวิทยาลัยที่เต็มไปด้วยหอพักนักศึกษาเรียงรายกันเป็นตับซอยพวกนี้ตอนกลาง วันก็ดูคึกคักดีครับมีร้านข้าวร้านกาแฟ เต็มไปหมดแต่พอตกดึกหลังเที่ยงคืนไปแล้ว มันจะเงียบกริบจนได้ยินเสียงใบไม้แห้ง ปลิวเลยทีเดียวตัวละครหลักของเราคือคุณ เอกครับเขาเป็นประธานรุ่นที่ค่อนข้างดูแล รุ่นน้องดีมากโดยเฉพาะสายรหัสของเขาที่มี น้องมิ้นเป็นน้องปีหนึ่งที่หน้าตาน่ารัก นิสัยร่าเริงและเป็นที่รักของเพื่อนๆตอน นั้นเป็นช่วงใกล้สอบไฟนอลครับนักศึกษา ส่วนใหญ่ก็จะอ่านหนังสือกันโต้รุ่งน้อง มิ้นเองก็เหมือนกันเธอพักอยู่คนเดียวที่ หอพักแห่งหนึ่งท้ายซอยที่ขึ้นชื่อเรื่อง ความเงียบสงบคืนเกิดเหตุเป็นคืนวันศุกร์ ครับคุณเอกเล่าว่าคืนนั้นเขาก็อ่าน หนังสืออยู่ที่หอของตัวเองเหมือนกัน ระหว่างที่พักสายตาก็ไถฟีดโซเชียล เมดมีดีดูเล่นๆจนไปเห็นสอตออีกของน้อง มิ้นทโพสต์รูปกองหนังสือ พร้อมแคปชั่นบ่นว่าหิวมากสองนาฬิกาแล้ว ร้านป้าปิดหมดแล้วมั้งเนี่ยคุณเอกเห็นแบบ นั้นด้วยความเป็นห่วงกลัวน้องจะหิวจนอ่าน หนังสือไม่รู้เรื่องก็เลยทักแชทไปบอกว่า สั่งแอปสิเดี๋ยวนี้มีไรเดอร์วิ่งดึกเยอะๆแยะแต่อย่าลงไปรับของนานนะมันดึกแล้ว อันตรายน้องมิ้นก็ตอบกลับมาเป็น สติกเกอร์รูปตุ๊กตาพยักหน้าแล้วบอกว่า กำลังกดสั่งเลยค่ะพี่เอกขอบคุณที่เป็น ห่วงนะคะหลังจากนั้นครับคุณเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรต่อคิดว่าน้องคงคงได้กินข้าวแล้วก็ นอนพักผ่อนตามปกติเขาเองก็อ่านหนังสือต่อ จนเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้มารู้ตัวอีกทีก็ ตอนเช้าวันเสาร์ครับซึ่งวันนั้นมีการนัด ติวหนังสือรวมกลุ่มกันที่คณะตอนเก้านาฬิกา เพื่อนๆน้องๆทุกคนมากันครบหมดครับขาดก็ แต่น้องมิ้นทอคนเดียวตอนแรกทุกคนก็ยังไม่ คิดอะไรคิดว่าคงอ่านหนังสือดึกแล้วตื่น สายหรืออาจจะกำลังรีบมาแต่พอเวลาผ่านไป ถึง สิบนาฬิกากว่าๆน้องมิ้นก็ยังไม่โผล่ มาโทรไปหาก็ไม่รับสายใดไปก็ไม่อ่านซึ่ง ผิดวิสัยของมิ้นมากเพราะปกติเธอเป็นคน ตรงเวลาและติดโทรศัพท์ตลอดคุณเอกเริ่มคอ ไม่ดีครับเพราะเมื่อคืนเป็นคนคุยกับน้อง คนสุดท้ายเขาเลยตัดสินใจชวนเพื่อนผู้ชาย อีกคนขี่มอเตอร์ไซค์บุกไปที่หอพักของน้อง มิ้นทำทีพอไปถึงหน้าห้องเคาะประตูเรียก อยู่นานสองนานก็ไม่มีเสียงตอบรับแต่สิ่ง ที่ทำให้คุณเอกขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีคือตอน ที่เขาลองหมุนลูกบิดประตูปรากฏว่าประตู ไม่ได้ล็อกครับพอเปิดประตูเข้าไปสภาพใน ห้องไฟยังเปิดสว่างจ้าแอร์ยังเปิดทำงาน อยู่หนังสือเล่มหนากลางทิ้งไว้บนโต๊ะ ญี่ปุ่นโทรศัพท์มือถือวางอยู่ข้างๆกัน เหมือนเจ้าตัวแค่ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ แป๊บเดียวแต่สิ่งที่หายไปคือตัวน้องมิ้น ครับเธอหายตัวไปจากห้องโดยทิ้งทุกอย่าง ไว้เหมือนเดิมและที่น่าสงสัยที่สุดครับบน โต๊ะนั้นไม่มีร่องรอยของกล่องข้าวหรือถุง อาหารที่น้องมิ้นทกว่าจะสั่งมากินเลย แม้แต่นิดเดียวคำถามคือน้องมิ้นหายไปไหน แล้วเมื่อคืนไรเดอร์คนนั้นมาส่งอาหารจริง หรือเปล่าหรือว่าน้องมิ้นทอไม่ได้กลับขึ้น มาที่ห้องตั้งแต่สองนาฬิกากันแน่ครับหลัง จากที่คุณเอกและเพื่อนยืนงงกันอยู่กลาง ห้องพักของน้องมิ้นทความรู้สึกแรกที่ถาโถมเข้ามาคือความกลัวครับเพราะสภาพห้อง มันปกติเกินไปปกติจนหน้าขนลุกแอร์ยังเย็น ฉ่ำโทรศัพท์วางอยู่แต่เจ้าของห้องหายตัว ไปเพื่อนอีกคนลองเดินไปดูในห้องน้ำเปิดดู ตู้เสื้อผ้าหรือแม้แต่ชะโงกหน้าออกไปดู ที่ระเบียงเผื่อว่าน้องจะออกไปตากผ้าและ เป็นลมแต่ก็ไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตเลย ครับตอนนั้นคุณเอกตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ ของน้องมิ้นขึ้นมาดูโชคดีที่น้องไม่ได้ ล็อกหน้าจอครับสิ่งที่เขาเห็นคือ แอปพลิเคชันสั่งอาหารยังเปิดค้างอยู่สถานะ ออเดอร์ขึ้นว่าจะส่งสำเร็จแล้วเมื่อเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีหรือประมาณสองนาฬิกากว่าๆของเมื่อ คืนนี้เองครับนั่นหมายความว่าน้องมิ้น ต้องได้รับอาหารแล้วสิแล้วอาหารไปไหนถุง ขยะในห้องก็ว่างเปล่าไม่มีกล่องข้าวไม่มี เศษอาหารด้วยความร้อนใจครับคุณเอกรีบวิ่ง ลงไปข้างล่างไปเคาะห้องป้าแมวคนดูแลหอพัก ขอร้องให้ป้าแมวช่วยเปิดกล้องวงจรปิดย้อน หลังดูหน่อยป้าแมวแกก็ตกใจครับรีบพาเข้าไปดูที่ห้องควบคุมทันทีพวกเขากรอภาพกลับ ไปที่ช่วงเวลาสองนาฬิกาครับภาพในจอ มอนิเตอร์เป็นภาพขาวดำที่ค่อนข้างมัวแต่ มันก็ชัดพอที่ทำให้ทุกคนยืนตัวแข็งทื่อใน จอแสดงเวลาสองนาฬิกาสิบสองนาทีน้องมิ้นเดินออกจาก ลิฟต์มาชั้นล่างจริงๆครับเธอใส่ชุดนอน กางเกงขาสั้นเสื้อยืดตัวโคร่งในมือถือ โทรศัพท์กับคีย์การ์ดท่าทางดูงัวเงีย เหมือนคนเพิ่งตื่นเธอยืนรออยู่หน้าประตู กระจกทางเข้าหอพักแสงไฟจากถนนสาดเข้ามา เห็นเงาตะคุ่มตุ่มผ่านไปประมาณสามนาทีครับ เวลาสองนาฬิกาสิบห้านาทีก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่มา จอดเทียบหน้าหอพักลักษณะรถดูเหมือนรถ มอเตอร์ไซค์ออโตเมติกทั่วไปไม่ได้ติดกล่อง ใส่อาหารท้ายรถเหมือนไรเดอร์ปกติครับคน ขี่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีทึบสวมหมวกกันน็อก แบบเต็มใบปิดหน้าปิดตามิดชิดในกล้องเห็น น้องมิ้นเปิดประตูเดินออกไปรับของ ไรเดอร์คนนั้นยื่นถุงพลาสติกให้ดูเหมือน ปกติทุกอย่างแต่จุดที่แปลกมันเริ่มตรงนี้ ครับหลังจากรับของแล้วน้องมิมิ้นไม่ได้ เดินกลับเข้าหอทันทีครับเธอยืนคุยกับ ไรเดอร์คนนั้นอยู่พักหนึ่งท่าทางในกล้องดู เหมือนมีการถกเถียงหรือเจรจาอะไรบางอย่าง น้องมิ้นชี้มือไปทางปากซอยส่ายหัวแล้วก็ ทำท่าเหมือนจะหยิบเงินในกระเป๋าแต่หาไม่ เจอจากนั้นเดอร์คนนั้นก็ลงจากรถครับเขาทำท่าผายมือเหมือนเชิญให้น้องมิ้นเดินไปดู อะไรสักอย่างที่ท้ายรถหรืออาจจะรถเสียไม่มีใครรู้บทสนทนาครับแต่ภาพที่เห็นคือน้อง มิ้นทยอมเดินตามไรเดอร์คนนั้นออกไปทางมุม มืดข้างตึกซึ่งเป็นจุดบอดที่กล้องส่อง ไปไม่ถึงทุกคนในห้องควบคุมกลั้นหายใจครับ จ้องมองเวลาที่มุมจอที่เดินไปเรื่อยๆห้า นาทีผ่านไปสิบนาทีผ่านไปน้องมิ้นก็ยัง ไม่เดินกลับเข้ามาในเฟรมแต่แล้วเวลา สองนาฬิกาสามสิบห้านาที นหรือประมาณยี่สิบนาทีหลังจากที่ทั้งคู่ เดินหายไปในมุมมืดประตูกระจกหน้าหอพักก็ ถูกเปิดออกอีกครั้งครับแต่คนที่เดินเข้า มาไม่ใช่น้องมิ้นครับคนที่เดินเข้ามาคือ ชายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบคนนั้นเขาเดิน เข้าหอพักมาอย่างใจเย็นในมือถือคีย์การ์ด ของน้องมิ้นและที่สำคัญในมืออีกข้างเขา ถือโทรศัพท์มือถือของน้องมิ้นกับถุง อาหารชุดนั้นกลับเข้ามาด้วยชายปริศนาคน นั้นกดลิฟต์ขึ้นไปข้างบนอย่างชำนาญเหมือน รู้ทางหนีทีไรและนี่คือคำตอบครับว่าทำไม โทรศัพท์กับห้องถึงอยู่ในสภาพนั้นฆาตกร ไม่ได้แค่ลักพาตัวเธอไปเท่านั้นเขาย้อน กลับขึ้นมาที่ห้องของเธออีกครั้งเขาขึ้น ไปทำอะไรบนห้องแล้วตอนนี้น้องมิ้นอยู่ ที่ไหนวินาทีนั้นป้าแมวถึงกับเขาอ่อน แล้วครับส่วนพลเอกกับเพื่อนเนี่ยรีบวิ่ง ออกจากห้องควบคุมเพื่อจะกลับขึ้นไปดูที่ ห้องน้องมิ้นทออีกรอบแต่คราวนี้พวกเขาไม่ ได้ไปมือเปล่าครับรีบโทรแจ้งตำรวจหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ระหว่างวิ่งขึ้นบันไดไปด้วยเพราะลิฟต์ช้า เกินไปสิ่งที่น่ากลัวกว่าการที่คนร้าย กลับขึ้นไปคือระยะเวลาครับเมื่อกี้ตอนดู กล้องวงจรปิดทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่า ชายชุดดำคนนั้นเดินเข้าหอมาตอน สองนาฬิกาสามสิบห้านาทีแต่ ตอนที่เขาเดินออกจากหอกลับไปที่รถ มอเตอร์ไซค์เวลาในกล้องมันคือ สามนาฬิกาสิบห้านาที นั่นหมายความว่าฆาตกรคนนี้ใช้เวลาอยู่ใน ห้องของน้องมิ้นทนานถึงสี่สิบนาที สี่สิบนาทีในห้องที่ไม่มีเจ้าของห้องอยู่ เขาทำอะไรในนั้นพอตำรวจมาถึงครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เริ่มกั้นพื้นที่และ เข้าตรวจสอบห้องพักอย่างละเอียดอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาเจอสิ่งที่คุณเอกมองข้ามไป ในตอนแรกครับจำถุงอาหารที่น้องมิ้นสั่ง ได้ไหมครับที่เราสงสัยกันว่ามันหายไปไหน สรุปแล้วมันไม่ได้หายไปไหนครับแต่มันถูก วางเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ ในตู้เย็นข้าวกล่องข้าวมันไก่หนึ่งกล่องวาง อยู่ชั้นกลางของตู้เย็นสภาพยังไม่ได้ถูก แกะหนังยางเลยครับเหมือนคนร้ายตั้งใจเอา มันมาแช่เย็นไว้ให้เพื่ออะไรหรือเขาก็ว่า จะกลับมากินหรือเป็นนิสัยความเจ้าระเบียบ ของฆาตกรโรคจิตแต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจและ คุณเอกขนลุกที่สุดไม่ใช่เรื่องข้าวกล่อง รับแต่มันคือเตียงนอนของน้องมิ้นทตอนแรก ที่คุณเอกเข้าไปเตียงมันดูยับยุยี่ เหมือนคนเพิ่งลุกใช้ใช่ไหมครับแต่พอเจ้า หน้าที่ตรวจสอบรอยยับพวกนั้นดีๆและใช้ไฟ ส่องหารอยคราบรอยนิ้วมือหรือ ดี เอ็น เอ พวกเขา สันนิษฐานว่ารอยยุบบนเตียงนั้นไม่ได้เกิด จากการนอนหลับครับแต่มันเกิดจากการนั่ง นั่งที่ปลายเตียงหันหน้าเข้าหาโต๊ะ ญี่ปุ่นที่วางหนังสืออยู่ลองจินตนาการตาม นะครับตลอด สี่สิบ นาทีนั้นฆาตกรคนนี้น่าจะ นั่งนิ่งๆอยู่ที่ปลายเตียงจ้องมองหนังสือ ที่น้องมิ้นอ่านค้างไว้จ้องต้องมอง โทรศัพท์ของเธอหรืออาจจะจินตนาการว่าน้อง มิ้นกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงหน้ามัน สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าคนร้ายคนนี้ไม่ ได้แค่ต้องการทรัพย์สินหรือต้องการทำร้าย ร่างกายฉาบฉวยแต่เขามีความหมกมุ่นหรือ obsession บางอย่างที่น่ากลัวมากๆเขาใจเย็นพอที่จะนั่งซึมซับบรรยากาศในห้องของ เหยื่อโดยไม่กลัวว่าจะโดนจับได้แล้วจุด พีคของบทนี้มันอยู่ตอนที่ตำรวจตรวจสอบ แอปพลิเคชันสั่งอาหารในเครื่องน้องมิ้น อย่างละเอียดครับชื่อไรเดอร์ที่ขึ้นใน ระบบคือนายสมชายนามสมมติพร้อมรูปโปรไฟล์ ที่ดูเหมือนคนทำมาหากินปกติแต่พอตำรวจลอง กดโทรออกไปที่เบอร์ของไรเดอร์คนนั้นปลาย สายกลับกลายเป็นเสียงสัญญาณเลขหมายนี้ยัง ไม่เปิดใช้บริการ และเมื่อตรวจสอบลงไปลึกยิ่งกว่าเดิมก็พบ ความจริงที่น่าตกใจครับว่าบัญชีไรเดอร์ นี้เป็นบัญชีผีที่ถูกสวมสิทธิ์มาจากคนที่ ตายไปแล้วเมื่อสองปีก่อนแปลว่าคนร้ายวางแผนเรื่องนี้มาอย่างดีแล้วอาจจะไม่ได้ทำ แบบนี้เป็นครั้งแรกถ้าเขาไม่ใช่ไรเดอร์ ตัวจริงแล้วเขาเป็นใครแล้วทำไมเขาถึง เลือกน้องมิ้นหรือว่าเขาจะรู้จักน้อง มิ้นมาก่อนหลังจากที่รู้ว่าบัญชีไรเดอร์ นั้นเป็นบัญชีผีตำรวจก็เริ่มปวดหัวละ ครับเพราะมันแทบจะสาวไปถึงตัวคนร้ายไม่ ได้เลยแต่ในความมืดมนก็ยังมีแสงสว่างเล็ก หาให้อยู่ที่โทรศัพท์มือถือของน้องมิ้นครับ จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าคนร้ายเอา โทรศัพท์กลับมาคืนที่ห้องตอนแรกทุกคนคิด ว่าเขาอาจจะแค่เอามาวางคืนเพื่อไม่ให้ใคร สงสัยหรืออาจจะเอามาเพื่ออำพรางคดีแต่พอ ตำรวจกู้ข้อมูลในโทรศัพท์อย่างละเอียดโดย เฉพาะในโฟลเดอร์ที่เพิ่งลบไปในคลังภาพ ความจริงที่น่าขนลุกกว่าเดิมก็ปรากฏขึ้น ครับในนั้นมีรูปถ่ายจำนวนหนึ่งที่เพิ่งถูก ลบไปเมื่อช่วงสามนาฬิกาของคืนเกิดเหตุซึ่ง เป็นฝีมือของคนร้ายแน่ๆแต่รูปพวกนั้นไม่ใช่รูปโป๊เปลือยหรือรูปศพนะครับมันเป็น รูปของน้องมิ้นในอิริยาบถต่างๆภายในห้อง พักของตัวเองครับมีรูปน้องมิ้นยืนเป่าผม หน้ากระจกรูปน้องมิ้นนั่งกินมาม่ารูป น้องมิ้นนอนหลับฟุบกับต้นหนังสือแต่ เดี๋ยวก่อนครับมุมภาพของรูปพวกนี้มันถ่าย มาจากระเบียงห้องและช่องระบายอากาศครับ นั่นหมายความว่าไรเดอร์ปริศนาคนนี้ไม่ได้ เพิ่งมารู้จักน้องมิ้นในคืนที่สั่งอาหาร แต่เขาเฝ้าดูเธอมานานแล้วเขาแอบปีนขึ้นมา ถ่ายรูปเธอแอบส่องดูชีวิตประจำวันของเธอ จนรู้ว่าเธอชอบนอนดึกช่วงสอบและรู้แม้ กระทั่งว่าคืนนั้นเธอหิวและกำลังจะกดสั่ง อาหารสิ่งที่น่ากลัวคือคนร้ายจงใจใช้ จังหวะที่น้องโพสต์สอตออีว่าหิวสวมรอยกด รับออเดร์ อาทันทีเพื่อให้ตัวเองได้เป็นคน ไปส่งอาหารและที่เขาต้องเอาโทรศัพท์กลับ มาคืนที่ห้องก็เพื่อจะมาลบรูปพวกนี้ทิ้ง ไปเพราะกลัวว่าถ้าวันหนึ่งตำรวจมาเจอรูปพวก นี้เขาจะรู้ทันทีว่าคนร้ายคือคนที่ สามารถปีนตึกนี้ได้คล่องแคล่วคุณเอกเขา เห็นรูปพวกนี้ถึงกับพูดไม่ออกครับเขานึก ย้อนไปถึงตอนที่น้องมิ้นเคยบ่นให้ฟัง เล่นๆว่าช่วงนี้รู้สึกเหมือนมีคนมองตลอด เวลาตอนนั้นทุกคนคิดว่าน้องคิดไปเองเพราะ อ่านหนังสือหนักจนเบลอแต่เบาะแสสำคัญที่สุดมันหลุดออกมาจากรูปใบสุดท้ายในถังขยะ ดิจิทัลนั้นครับมันเป็นรูปที่คนร้ายเผลอ ถ่ายติดเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก หน้าต่างตอนกลางคืนแม้จะเห็นไม่ชัดแต่ เห็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งที่แขนซ้ายของเขา ครับมันคือรอยสักลายกราฟิกรูปตาข่ายหรือ ใยแมงมุมที่โผล่พ้นแขนเสื้อกันหนาวออกมา และพอคุณเอกเห็นรอยสักนั้นเขาก็จำได้ทัน ทีครับว่าเคยเห็นมันที่ไหนวินาทีที่คุณ เอกตะโกนบอกตำรวจว่าผมเคยเห็นรอยสักนี้ บรรยากาศในห้องนั้นเงียบกริบเลยครับคุณ เอกเล่าด้วยเสียงสั่นว่าเมื่อประมาณสอง อาทิตย์ก่อนทางหอพักมีการจ้างช่างมาล้าง แอร์และซ่อมท่อน้ำทิ้งที่ระเบียงหลังห้อง พักทุกห้องเพื่อเตรียมรับมือหน้าฝนที่ กำลังจะมาถึงแม้ตอนนั้นจะเป็นหน้าหนาวก็ เถอะครับแต่เป็นการซ่อมบำรุงประจำปีทีม ช่างที่เข้ามามีกันอยู่ สามถึงสี่ คนใส่ในชุด ฟอร์มบริษัทรับเหมาทั่วไปแต่มีช่างคน หนึ่งครับที่เป็นวัยรุ่นหน่อยชอบใส่เสื้อ แขนยาวพับแขนและมีรอยสักที่แขนซ้ายแบบ เดียวกันเป๊กคุณเอกจำได้แม่นเพราะตอนช่าง คนนี้มาทำที่ห้องเขาช่างดูพูดน้อยแต่สายตาดูรอกแรกชอบมองสำรวจของในห้องมากกว่าสนใจไอตำรวจไม่รอช้าครับรีบประสานงานกับ ป้าแมวเจ้าของหอทันทีเพื่อขอข้อมูลบริษัท รับเหมาที่ว่านั้นพอได้ชื่อบริษัทมาตำรวจ ก็บุกไปตรวจสอบรายชื่อพนักงานทันทีครับ ปรากฏว่ามีพนักงานคนหนึ่งชื่อนายชัยนาม สมมุติอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเพิ่งจะลาออกไปเมื่อ ว่านซืนนี้เองโดยอ้างว่าจะกลับไปบวชที่ ต่างจังหวัดประวัติของนายชายคนนี้ไม่ ธรรมดาครับเคยมีคดีติดตัวเรื่องบุกรุกยาม วิกาลและอนาจารเมื่อ ห้า ปีก่อนแต่ตอน นั้นยอมความกันได้เพราะผู้เสียหายไม่อยาก เอาเรื่องให้เป็นข่าวที่สำคัญครับที่อยู่ ตามบัตรประชาชนของนายชัยอยู่ห่างจากหอพัก ของน้องมิ้นไปแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นตำรวจและ คุณเอกรีบนำกำลังไปที่บ้านเช่าของนายชัย ทันทีครับสภาพบ้านเช่าเป็นห้องแถวชั้น เดียวที่ดูทรุดโทรมหน้าบ้านมีรถ มอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกับที่เห็นในกล้องวง ปิดจอดอยู่และที่ท้ายรถยังมีหมวกกันน็อก เต็มใบสีดำวางทิ้งไว้เจ้าหน้าที่ตำรวจส่ง สัญญาณให้เงียบแล้วค่อยๆบุกเข้าไปในห้อง แต่ห้องว่างเปล่าครับนายชัยไหวตัวทันและ หนีไปแล้วทว่าสิ่งที่เขาทิ้งไว้ในห้อง เช่านั้นมันน่าสยดสยองยิ่งกว่าการเจอตัว เขาเสียอีกผนังห้องเต็มไปด้วยรูปถ่ายของ นักศึกษาหญิงในย่านนั้นแปะเรียงรายกัน เหมือนคอลเลกชักและที่กลางห้องมีกองเสื้อผ้าผู้หญิงกองหนังสือเรียนและบัตรนักศึกษาของน้องมิ้นทวางอยู่บนแท่นบูชา ประหลาดประหลาดแต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจต้องวิทยุขอ กำลังเสริมด่วนที่สุดคือสิ่งที่พบในห้อง น้ำครับในอ่างน้ำพลาสติกใบใหญ่มีร่องรอย ของคราบเลือดที่ยังไม่แห้งสนิทดีและมีผม ยาวจำนวนมากตกอยู่คำถามคือนายชัยหนีไปไหน และเขาพาน้องมิ้นไปด้วยหรือไม่หรือว่าจะ เป็นหลักฐานในห้องเช่าของนายชัยบ่งบอกชัดเจนครับว่าหมอนี่ไม่ใช่แค่โจรโรคจิต ธรรมดาแต่น่าจะเป็นคาตกตะตองที่สัก ของจากเหยื่อ การที่พบเลือดในห้องน้ำทำให้ความหวังที่ จะเจอน้องมิ้นแบบมีชีวิตอยู่เริ่ม ริบหรี่ลงทุกทีครับคุณเอกถึงกับเข่าทรุด ร้องไห้ออกมาตรงนั้นเลยแต่ในความโชคร้าย ยังมีความหวังครับตำรวจไอทีที่ตามมาสมทบ ตะโกนขึ้นมาว่าสารวัตรครับผมจับสัญญาณ โทรศัพท์ของคนร้ายได้ปรากฏว่านายชัยไม่ ได้ทิ้งโทรศัพท์ตัวเองครับอาจจะเพราะความ รีบร้อนหรือย่ามใจสัญญาณ จี พี เอส ระบุว่าตอน นี้เขากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง มุ่งหน้าออกไปทางอำเภอแม่ริมซึ่งเป็นเส้น ทางขึ้นเขาและป่ารกทึบ ตำรวจวิเคราะห์ทันทีครับว่ามันกำลังจะเอา ศพไปทิ้งหรือถ้าเราโชคดีมันอาจจะกำลังพา ตัวน้องมิ้นไปซ่อนเวลาเป็นสิ่งมีค่าที่สุดในตอนนี้ครับทุกวินาทีหมายถึงความเป็น ความตายขบวนรถตำรวจและรถของคุณเอกที่ขอ ติดตามไปด้วยรีบซิ่งไล่กวดสัญญาณ จี พี เอส นั้นไปทันทีครับฝนเริ่มเริ่มตกลงมาปล่อยๆทำให้ถนนลื่นและการติดตามยากขึ้นไปอีก เส้นทางเริ่มเปลี่ยนจากถนนลาดยางเป็นทาง ดินลูกรังเข้าไปในสวนลำไยร้างจนกระทั่ง สัญญาณ จี พี เอส หยุดนิ่งครับตำรวจนำกำลังปิด ล้อมพื้นที่สวนลำไยนั้นอย่างเงียบเชียบ ตรงกลางสวนมีกระท่อมร้างหลังเก่าๆตั้ง อยู่สภาพผุพังแทบจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ แสงไฟสลัวๆจากตะเกียงลอดออกมามาจากรอยแตก ของผนังไม้ทุกคนกลั้นหายใจครับได้ยิน เสียงขุดดินฉึกๆเสียงเหมือนใครบางคน กำลังขุดหลุมอย่างขมักเขม้นท่ามกลางความ มืดและสายฝนสลวัตให้สัญญาณบุกชาร์จทันที ครับหยุดตำรวจโยกมือขึ้นสิ้นเสียงตะโกน ชายคนหนึ่งที่กำลังงวนอยู่กับการขุดหลุม ข้างกระท่อมสะดุ้งสุดตัวแล้วพยายามจะวิ่ง หนีแต่ก็ไม่รอดครับโดนตำรวจตะครุบตัวกดลง กับพื้นดินโคลนได้สำเร็จชายคนนั้นคือนาย ชัยจริงๆครับสภาพเนื้อตัวหม่อมแหม่มแววตา ดูตื่นกลัวและหลอนยาแต่สิ่งที่ทุกคนโฟกัส ไม่ได้อยู่ที่ตัวนายชัยครับแต่อยู่ที่ถุง กระสอบใบใหญ่ที่วางอยู่ข้างหลุมที่มัน กำลังขุดถุงนั้นมีขนาดพอดีกับตัวคนและมัน นิ่งสนิทไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆคุณเอกใจ เต้นแรงจนแทบจะทะลุลุกออกมานอกอกเขาภาวนา ขอให้สิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขา คิดตำรวจค่อยๆเอื้อมมือไปแก้ปมเชือกปาก กระสอบออกอย่างระมัดระวังทันทีที่ปาก กระสอบเปิดออกแสงไฟฉายสาดเข้าไปสิ่งที่ เห็นคือเส้นผมยาวสลวยที่เปื้อนดินโคลนแต่ วินาทีนั้นครับร่างในกระสอบก็ไอออกมาเบาๆน้องมิ้นยังไม่ตายครับเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่สภาพร่อแร่เต็มที่เรื่องรัก วาวอมันยังไม่ จบแค่นี้ครับเพราะจากการสอบปากคำนายชัยใน ที่เกิดเหตุมันได้คายความลับที่น่ากลัว กว่านั้นออกมามันบอกว่าผมไม่ได้ทำคนเดียว มีลูกค้าจ้างผมไปจับตัวมา ลูกค้าจ้างจับตัวนี่มันไม่ใช่คดีโรคจิต ธรรมดาแล้วใครกันที่เป็นคนจ้างวานแล้ว ทำไมต้องเป็นน้องมิ้นทำสารภาพของนายชัย ทำเอาตำรวจเครียดหนักกว่าเดิมครับเพราะ นี่ไม่ใช่แค่คดีลักพาตัวธรรมดาแต่มันคือ ขบวนการค้ามนุษย์รูปแบบใหม่ที่แฝงตัวอยู่ ในโลกออนไลน์ นายชัยสารภาพว่าเขาเป็นเพียงแค่นักล่า หรือ hunter ที่รับงานผ่านกลุ่มลับใน แอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งสมาชิกในกลุ่มเป็นพวกมี รสนิยมวิปริตชอบดูการลักพาตัวและทรประมาณ เหยื่อแบบสดๆคนที่จ้างวานเขาในครั้งนี้ ใช้ชื่อบัญชีว่า The Collector หรือนัก สะสมซึ่งเป็นลูกค้าระดับ วี ไอ พี ที่ไปหนัก มากแผนการของพวกมันเริ่มมาเป็นเดือนแล้ว ครับนายชัยเล่าว่า The Collector จ่าย เงินให้เขาแฝงตัวเป็นช่างแอร์เข้าไปติด กล้องรูเข็มในห้องน้องมิ้นเพื่อคัดเกรด สินค้าก่อนพอ The Collector ถูกใจน้อง มิ้นมากก็เลยสั่งออเดอร์พิเศษคือให้เก็บ ของมาส่งให้ในคืนนี้โดยกำชับว่าต้องเอา แบบเป็นๆห้ามให้สินค้าเสียหายส่วนเลือด ที่พบในห้องน้ำนายชัยคือเลือดของน้อง มิ้นจริงๆครับเกิดจากการที่น้องพยายาม ดิ้นสู้ตอนที่ถูกจับตัวมาที่ห้องเช่าทำให้น้องหัวฟาดกับขอบอ่างน้ำจนสลบไปนายชัย เลยต้องรีบพาตัวใส่กระสอบหนีออกมาเพราะ กลัวคนข้างห้องได้ยินเสียงที่น่าตกใจคือ ตอนนี้ The Collector กำลังรอรับสินค้า อยู่ที่จุดนัดพบครับมันนัดให้นายใช้เอา ตัวน้องมิ้นไปส่งที่รีสอร์ทร้างแห่ง หนึ่งชานเมืองเชียงใหม่ในเวลาห้านาฬิกา ซึ่งเหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงชั่วโมง สารวัตรเจ้าของคดีตัดสินใจทันทีครับว่า ต้องซ้อนแผนตำรวจให้นายชัยส่งข้อความไป บอกลูกค้าว่าของพร้อมแล้วกำลังเข้าไปส่ง เพื่อล่อให้มันออกมาแต่ปัญหาก็คือน้อง มิ้นอยู่ในสภาพที่ต้องส่งโรงพยาบาลด่วน ไม่สามารถเอาไปใช้ล่อเป้าได้งานนี้จึง ต้องมีการสวมรอยครับตำรวจหญิงนอกเครื่อง แบบคนหนึ่งที่มีรูปร่างใกล้เคียงกับน้อง มิ้นอาสาปลอมตัวเป็นร่างในกระสอบแทนขบวน รถตำรวจเคลื่อนย้ายกำลังอย่างเงียบเชียบ ที่สุดมุ่งหน้าสู่รีสอร์ทร้างแห่งนั้นทำ กลางความมืดและสายฝนที่ยังตกกระหน่ำคุณ เอกยืนมองรถพยาบาลพาน้องมิ้นออกไปแล้ว หันมาขอสารวัตรว่าผมขอไปด้วยครับผมอยาก เห็นหน้าไอ้คนสั่งการสารวัตรพยักหน้า อนุญาตแต่กำชับว่าห้ามลงจากรถเด็ดขาดงาน นี้เดิมพันสูงครับถ้าพลาดคนร้ายอาจไหวตัว ทันแล้วหนีไปตลอดกาลหรือถ้าแย่กว่านั้น ตำรวจหญิงที่ปลอมตัวไปอาจตกอยู่ในอันตราย จุดนัดพบคือรีสอร์ทเก่าที่ปิดกิจการไป แล้วตั้งอยู่กลางหุบเขาที่เปลี่ยวมากๆบรรยากาศวังเวงสุดๆครับมีแต่ซากตึกและต้นไม้ขึ้นรกทึบตำรวจวางกำลังซุ่มอยู่รอบๆพื้นที่อย่างแนบเนียนรถกระบะของนายชัย ซึ่งตอนนี้มีตำรวจขับให้โดยมีนายชัยนั่ง ตัวสั่นงันงกอยู่ข้างๆค่อยๆขับเข้าไปจอด ที่ลานจอดรถด้านหลังตามพิกัดที่นัดไว้ที่ กระบะท้ายมีถุงกระสอบใบใหญ่วางอยู่ข้างใน คือตำรวจหญิงใจเด็ดที่เตรียมพร้อมจับกุม ทันทีที่คนร้ายแตะตัวเวลาห้านาฬิกาตรงแป๊ะ เสียงเครื่องยนต์รถหรูดังแว่วมาแต่ไกล ครับไฟหน้าสว่างจ้าสาดเข้ามาในลานจอดรถ เอส ยู วี สีดำคันใหญ่ขับเข้ามาจอดเทียบข้างๆรถกระบะกระจกรถติดฟิล์มดำมืดสนิทมองไม่ เห็นคนข้างในเลยครับนายชัยกลืนน้ำลายลงคอ อย่างยากลำบากก่อนจะเปิดประตูลงไปตามบท ที่เตรียมไว้เสียงประตูรถ เอส ยู วี เปิดออก แก๊กชายร่างสูงคนหนึ่งก้าวลงมาจากรถครับ เขาแต่งตัวดีมากใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงเท้า หนังขัดมันวับดูไม่เหมือนโจรเลยสักนิดแต่ บนใบหน้าเขาสวมหน้ากากอนามัยสีดำและสวม แว่นสายตาชายคนนั้นเดินตรงเข้ามาหาชัย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาโยนสองเอกสารสีน้ำตาลเปลือกใหญ่ให้นายชัยนี่ส่วนที่เหลือของ อยู่ไหนเสียงเขาเรียบนิ่งเยือกเย็นจนหน้า คนลุกนายชัยชี้มือไปที่กระบะท้ายเอออยู่ ในนั้นครับหลับยาวเลยชายคนนั้นเดินอ้อมไป ที่ท้ายกระบะเขาเอื้อมมือไปลูบที่ถุง กระสอบเบาๆเหมือนกำลังเช็คสินค้าดีคราว นี้ทำงานเรียบร้อยดีเขาคึมพำเบาๆก่อนจะ ล้วงมือเข้าไปในเสื้อสูทไม่ใช่เพื่อหยิบ เงินครับแต่เขาหยิบเข็มฉีดยาออกมาวินาที นั้นสารวัตรที่ซุ่มดูอยู่ผ่านกล้องไร้ทัน ทีว่ามันก็จะฉีดยาให้เหยื่อหมดสติสนิท ก่อนขนย้าย บุกคานสารวัตรตะโกนสั่งการผ่านวิทยุทันใด นั้นตำรวจหญิงในกระสอบก็ถีบปากถุงออกมา พร้อมชักปืนเล็งไปที่คนร้ายหยุดตำรวจคนร้ายตกใจสุดขีดครับเขาพยายามจะวิ่งกลับไป ที่รถแต่ตำรวจอีกชุดที่ซุ่มอยู่ก็กรูกัน เข้ามาล็อกตัวเขากดลงกับพื้นปล่อยกูพวก มึงรู้ไหมกูเป็นใครเสียงตะโกนโวยวายดัง ลั่นป่าพอตำรวจกระชากหน้ากากอนามัยออกแสง ไฟฉายสาดไปที่ใบหน้าของเขาคุณเอกที่แอบดู อยู่บนรถตำรวจถึงกับอุทานออกมาด้วยความ ช็อกเพราะชายคนนี้คืออาจารย์พิเศษคนหนึ่ง ที่เคยมาบรรยายที่คณะเมื่อเทอมที่แล้วคน ที่มีภาพลักษณ์เป็นนักวิชาการผู้ทรง คุณวุฒิใจดีและเป็นที่นับหน้าถือตาของ สังคมใครจะไปคิดครับว่าเบื้องหลังสูทหรู ราคาแพงคือปีศาจร้ายในคราบมนุษย์แบบนี้ หลังจากจับกลุ่มตัวอาจารย์คนนี้ได้ขอสงวน ชื่อและตำแหน่งจริงๆนะครับตำรวจก็นำตัวไป ค้นที่บ้านพักส่วนตัวทันทีครับซึ่งบ้าน หลังนี้ไม่ใช่บ้านที่เขาอยู่กับครอบครัว แต่เป็นเซฟฮับลับที่เขาซื้อไว้ชื่อคนอื่น พอเข้าไปในบ้านตำรวจถึงกับผงะครับเพราะใน ห้องใต้ดินของบ้านหลังนี้มันถูกดัดแปลง เป็นสตูดิโอที่บุผนังเก็บเสียงอย่างดีมี อุปกรณ์กล้องถ่ายทำขาตั้งไฟเตียงตรึง พยาบาลและอุปกรณ์พัฒนาการครบชุดที่ผนัง ด้านหนึ่งมีจอมอนิเตอร์นับสิบจอเรียงกัน อยู่และภาพบนจอเหล่านั้นคือภาพถ่ายทอดสด จากกล้องแอบถ่ายที่ซ่อนอยู่ในห้องพักของ หญิงสาวหลายคนในหลายพื้นที่บางคนกำลังนอน หลับบางคนกำลังแต่งตัวโดยที่พวกเธอไม่รู้ ตัวเลยสักนิดว่ากำลังถูกจับตามองจากปีศาจ ตนนี้อาจารย์คนสารภาพหน้าตาเฉย ครับว่าเขา ทำแบบนี้มานานแล้วเริ่มจากการแค่แอบดูจน พัฒนาความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นการจ้างคนไปลักพาตัวมาเพื่อสนองตัณหาและ ถ่ายคลิปขายในกลุ่มลับส่วนนักศึกษาสาวที่ หายตัวไปก่อนหน้านี้ตามข่าวหรือตำรวจพบ หลักฐานบางอย่างในเตาเผาขยะหลังบ้านครับ เป็นเศษเสื้อผ้าและชิ้นส่วนกระดูกซึ่งยืนยันได้ว่าพวกเธอไม่มีโอกาสได้กลับบ้าน อีกแล้วน้องมิ้งคือผู้โชคดีเพียงหนึ่งใน ร้อยครับที่รอดมาได้เพราะเพื่อนๆและพี่ รหัสอย่างคุณเอกเอะใจได้ทันเวลาถ้าคืน นั้นคุณเอกไม่ตัดสินใจบุกไปที่ห้องน้อง ถ้าตำรวจไม่ตามแกะรอยจากไรเดอร์ผีคนนั้น ป่านนี้น้องมิ้งทอคงกลายเป็นเพียงไฟล์ วิดีโอไฟล์หนึ่งในคอลเลกชันของมันไปแล้ว ครับคดีนี้กลายเป็นข่าวดังระดับประเทศใน วันรุ่งขึ้นทลายเครือข่ายสายค้ามนุษย์และ แอบถ่ายครั้งใหญ่นายชัยและอาจารย์คนนั้น ถูกดำเนินคดีในข้อหาหนักที่สุดโทษถึง ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตแต่บาดแผล ทางใจที่เกิดขึ้นกับเหยื่อไม่มีวันหายไป ง่ายครับน้องมิ้นต้องพักรักษาตัวอยู่นาน ทั้งร่างกายและจิตใจเธอไม่กล้าอยู่หอพัก คนเดียวอีกเลยต้องย้ายกลับไปอยู่บ้านพ่อ แม่และต้องบำบัดจิตใจต่อเนื่องส่วนคุณเอก เหตุการณ์นี้เปลี่ยนเขาไปตลอดกาลครับเขา เลิกนิสัยโพสต์บอกพิกัดตัวเองในโซเชียล และกลายเป็นคนที่ระวังตัวจัดเวลาช่างมา ซ่อมของที่ห้องหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปหนึ่ง ปีครับคุณเอกเรียนจบแล้วส่วนน้องมินก็ ค่อยๆกลับมาใช้ชีวิตได้เกือบปกติแต่แววตา ความสดใสในอดีตอาจจะหายไปบ้างคุณเอกฝาก เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังไม่ใช่เพื่อจะบอก ว่าเขาเก่งที่ช่วยน้องได้แต่เขาอยากเตือน ทุกคนครับภัยร้ายในยุคนี้มันไม่ได้มาใน รูปแบบของโจรหน้าโหดถือมีดมาจี้เราในซอย เปลี่ยวเสมอไปครับแต่มันมาในรูปแบบของ ความสะดวกสบายและความไว้ใจการโพสต์ โซเชียลมีเดียว่าเราอยู่ไหนทำอะไรอยู่คน เดียวไหมคือการเชิญชวนโจรให้มาหาถึงที่ การปล่อยให้คนแปลกหน้าไม่ว่าจะเป็นช่าง ไรเดอร์หรือพนักงานบริการเข้ามาในพื้นที่ ส่วนตัวที่เราไม่ระวังตัวคือความเสี่ยง ที่เราคาดไม่ถึงและที่สำคัญที่สุดคนใกล้ ตัวหรือคนที่มีหน้ามีตาในสังคมอาจจะเป็น คนที่น่ากลัวที่สุดก็ได้ครับคดีนี้จบลง ด้วยการที่คนร้ายได้รับโทษสะสมแต่คำถาม คือยังมี The Collector คนอื่นๆอีกไหมใน โลกออนไลน์ยังมีกล้องรูเข็มอีกกี่ตัวที่ ยังไม่ถูกค้นพบและในคืนนี้ที่คุณกำลังฟัง คลิปนี้อยู่คุณแน่ใจหล่ะครับว่าประตูห้อง ของคุณล็อกแน่นหนาดีแล้วและแน่ใจหล่ะครับ ว่าในห้องของคุณตอนนี้มีคุณอยู่แค่คน เดียวจริงๆลองหันไปมองที่มุมมืดของห้องดู สิครับบางทีอาจจะมีสายตาคู่หนึ่งกำลัง จ้องมองคุณอยู่ก็ได้ขอบคุณที่รับฟังจนจบ นะครับถ้าชอบเรื่องคดีแบบนี้อย่าลืมกด และกดแชร์และก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะ ครับแล้วเจอกันในเรื่องต่อไปสวัสดีครับ